แอบส่องแอบส่องทำเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเมย์
ตัดผมด้วย
ตัดผมเหรอคะ
ตัดไฟสีน้ำเงินที่เคยทำออกเขามีไฟสีน้ำเงิน
วันนี้ทำอะไรฟอกหรือเปล่าคะ
ฟอกข้างหลัง
เอาหันหลังนิดนึงค่ะ หันหลังนิดนึงค่ะ
ฟอกตรงท้ายทอยค่ะ
ไหนดูสิ เป็นสีอะไรอะคะ
สีชมพูกับม่วงน่ารัก
ชมพูอมม่วงนะคะ
ไม่อมค่ะชมพูสลับกับม่วง
แล้ว ชมพูสลับกับม่วงนะคะทำไมไม่ทำลายธงชาติไทยคะ
เวลามัดแล้วก็จะเป็นอย่าง
เอาเวลาสมมุติว่ามัดรวบปุ๊บ มือหนูบังหมดเลยอ่ะมือบังมือบังไม่เห็นขยับไปข้างๆลูกรวบขึ้นสูงอีกนิดนึง
ก็จะเห็นสี
เวลารวบผมแล้วรวบไปให้หมดเลยมาใส่มาอัดคลิปมาเดี๋ยวพี่ทำให้ ทำอย่างนี้จ้า เวลารวบผมอยู่บ้านนะคะ เห็นไหม ค่ะ เวลารวบผมโอเคไหม
เออ
ค่ะสวย ค่ะ
ไม่อยากให้มันดูเยอะไปอ่ะเวลาปล่อยเวลาเขาปล่อยตรงก็ไม่ค่อยเห็น
เหรอน้องเมย์ก้มนิดนึงลูก เนี่ยเวลาผู้หญิงเวลาอยากสวยอย่าเก็บรอนผมไว้สวยๆนะคะ
มวยไว้
เวลาคนเราสวยแล้วเก็บผมเอาไว้อย่าให้ใครดูค่ะไปดูคนเดียวที่บ้าน นิดนึงค่ะ เนี่ยผู้หญิงท้ายทอยจะสวยดี เอาเห็นไหม
เห็นค่ะเห็น
น่ารัก เฮ้ โอเค คนไหนอยากได้ทรงนี้อยากว่ารู้ว่าราคาเท่าไหร่ใช่ไหม เอามา10,000เดี๋ยวทอนให้ 100 อันนี้ของพี่ซาซ่าทำนะคะเป็นผลงานของซาซ่า ถามว่าสีนี้อยู่นานไหม
ก็เรื่อยๆนะคะน้องเขาก่อนรอบก่อนน้องทำไปตั้งหลายเดือนแล้วก็ยังเห็นชมพู
น้องไม่สระผมเลยเหรอ
ใช่มันหลุดค่ะแต่ว่ามันก็ยังเห็นชมพูอยู่
อ๋อ ค่ะสวยดีนะคะ โอเคและสีนี่เขาเรียกเป็นสีอะไรเป็นสีถาวรสีเซมิ
สีเคลือบ
เป็นสีเคลือบนะคะ
สีกึ่งถาวร
ค่ะ สีนี้ซาซ่าเขาโทรสั่งเองนะคะที่เมืองนอกนะคะ ที่แล้วก็ถ้าสนใจก็มาทำผมที่นี่นะคะอย่าตัดสินใจทำเองนะคะเดี๋ยวร้านจะเจ๊ง อุ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะแห้ง โอเคเจอกัน
ถ่ายรูปให้ด้วย
ค่ะ